ครับ สวัสดีครับพี่ๆสื่อมวลชน
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แถลงอะไร
แนะนำทีมกันหน่อยดีกว่าไหมคะ
ก็เริ่มจากสีขาวก่อนก็ได้ครับ
จำชื่อไม่ได้ใช่ไหม
สีขาว
จะฉวยโอกาสตอนพูดแล้วก็อ่านของตัวเอง
สีขาว สีขาวก็ทีม Lightning Cheetah ครับผม
อ่ะแล้วของทีมเราไปสีอะไร
ของพี่เต
ของเราเป็น Shadow Eagle ครับ
อ่า
อินซีแห่งความมืด
อ่า
มีแปลด้วยเผื่อ inter fan ฟังอยู่ แต่แปลเป็นภาษาไทยนะ
Lightning Cheetah แปลว่าอะไรให้เขาด้วย
ชีต้าสีขาวเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไฟฟ้าชีต้า
ไชต้าที่
ชีต้าที่แบบว่า
ชีต้า ชีต้าแบบไฟฟ้า
เปล่งแสง
ชีต้าที่ชอบอยู่เฉยๆ นิ่งๆ ก็คือไม่ขยับ ไม่ค่อยขยับเท่าไหร่
ก็คืออยู่เฉยๆก็ชนะแล้วไม่ต้องทำอะไรเยอะ
โอ้ย
เอ้า
สู้ไม่ไหว
เธอจะไปกลัวนี่
ปากฉันไม่เก่งเธอปากแกเก่ง
พักเธอเก่งใน X อย่างเดียวเหรอ เธอเอาเสิร์ฟสามๆก็เก่งหน่อย
มา
อ่ะ
คิดว่ายังไงสองทีมเรามีอะไรมา รับประกันความเก่งของเราบ้าง
โห
ก็เริ่มจากกระเป๋าแบบผมซื้ออันใหม่มาสีสวยมากสีม่วงใครเห็นใครก็ทักหนึ่งละ
อ่า อ่า
รองเท้าแล้วก็เพิ่งได้ใหม่มาเป็นรองเท้าที่แบบเราเป็นพ
เออ
เนี่ย
รีเซนเตอร์นะครับแล้วก็เลยเอามาเผื่อแผ่คู่ของเราด้วย
อ่า
อันนี้เราจะเด่นในเรื่องของพวกอุปกรณ์ใช่
แฟชั่น
อ่า
option เราจะชนะฝั่งนั้นอยู่แล้ว
ไม้แล้วก็มี4อันใช่ครับมีของแบบที่ทั้งซื้อด้วยน้ำพักน้ำแรงแล้วก็แฟนๆซื้อให้
อ่า อ่า
อ่า
อืม
ใช่แล้วก็มาแบ่งเพื่อนใช้
อุปกรณ์เพียบ
อ่า
มีแค่นี้ครับอันนี้เชิญอีกฝั่งพูดได้เลยครับ
ล องพูดถึงฝีมือหน่อย
ก็ให้ผู้หญิงพูดเลยครับ
ไม่แต่อุปกรณ์มันต้องมาก่อนเพราะว่ามันคือความมั่นใจเพราะว่าถ้าเราไม่มั่นใจทำอะไรก็ไม่ดี
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นการมีอุปกรณ์มั่นใจแล้วก็จะทำ ออกมาให้ดีครับ
ใช่ แล้วก็หน้าผมด้วยครับพอดีเหมือนแบบผมก็ brief เลยว่าขอทรงอายุให้ดูแล้วเผื่อเขาใกล้ๆพวกนี้เพราะว่าอันนี้เขาเป็นทีมเท่าไหร่นะ
ไม่แต่เธอไปยืนอย่างเงี้ยมันเหมือนคนแก่เป็นมาสัมภาษณ์เด็กน้องๆแล้วเธอต้องยืนตรงกลางอ่ะให้มัน
เออ
ให้มันกลมกลืน
ฝีมือเป็นไงคะเต็มร้อยฝีมือเต็มร้อยให้เท่าไหร่
ส่วนเสื้อนะครับก็เป็นเสื้อของทางทีม Shadow Eagle
ไม่ตอบคำถาม เปลี่ยนเรื่อง
ผมว่าโอเค
อุปกรณ์พร้อมขนาดนี้แล้วเนี่ยคิดว่าคะแนนอุปกรณ์เราเท่าไหร่
เต็มร้อย
ผมว่าเกินร้อยนะผมว่าเกินร้อยนะ
เพราะมันมีเกินกว่าที่จะคนคนหนึ่งจะใช้ได้
เกิน
มีเกินกว่าที่จำเป็นต้องใช้อ่ะ
ใช่ กางเกงเราก็ใช้กางเกงแบตที่ทางสปอนเซอร์ให้มา
อ่า
ใช่
อันนี้ว่าฝั่งนี้เขาอุปกรณ์ครบฝั่งนู้นล่ะคะ
ครับผม ผมว่า skill นะ skill น่าจะพอได้ไปฟิตมาไปฟิตมา
พูดอย่างนี้มันหักหน้ากันชัด
ไม่ ไม่ไม่แต่เราก็แบบพยายามไปซ้อมก่อนไปเพราะเราไม่ได้ตีเลยไง
แต่สีซ้อมบ่อยจริงอะไร
ก็บอกให้ซ้อมผม
เขาไม่เขาไม่ว่าง
ไม่แต่จำได้พี่เตไปซ้อมกับสกายไม่ใช่หรอ
ใช่ไปครั้งเดียว
เออแล้วคุณไป
ซ้อมไม่ซ้อมกับคู่แข่ง
ครั้งหนึ่ง
ก็ไม่ถือว่าคุณไปซ้อมก็คุณตอบหน่อยดิ
ก็เราไปเจอกันที่ยิมแล้วเราก็ชวนกันไปตีเพราะเรารู้สึกว่าเราไม่มีโอกาสไหนๆก็ไม่มีโอกาสได้ตีกับคู่เราแล้วเราก็เหมือน
ใช่
feel น้อยเนื้อต่ำใจเนอะเราพอเราเจอศัตรูเราก็ไม่ใช่ศัตรูดิแบบคู่แข่ง
ประชด คุณประชด ก็ถือว่าคุณประชดผมเลย
ใช่เราทำเพื่อประชดอะครับเอาง่ายๆดูละครไทยเยอะตอนเด็กๆที่เขาต้องแบบนึกออกป่ะเวลาแบบไม่ได้ความรักก็ต้องไปประชดไปหาใหม่
แต่ดูฝั่งสีขาวเขาน่าจะแบบว่าฝั่งเสือเขาน่าจะว่องไว ฝีมือและแรง
บอกว่าพวกเราเออไม่เน้น option นะเน้นฝีมือเนาะ
ก็ ไวอยู่แล้วไวอยู่แล้วครับ ใช่ครับใช่
เออ เห็นปะดูเขาตอบแล้วไปตอบอะไรสเปะสปะเดี๋ยว option เขาตอบจบแล้วฝีมือเขาต้องการอันนี้
เธอก็พูดสิจะพูดแต่ปากฉันได้ยังไงเธอเป็นทีมชาตินะ
ก็เธอซ้อมฉันไม่ได้ซ้อมก็ฉันก็ยังไม่กล้าพูด
ฉันซ้อมไปกี่ EP เอง
แต่ซ้อมไหม
อ่ะพูดไปหน่อยว่ายังไงฝีมือ อ่า
ทีมเดียวกัน แล้วใส่รองเท้ายี่ห้อเดียวกันยังไงก็ทีมเดียวกันแหละ
พูดถึงความสนุกของแมตช์ที่จะเจอกันหน่อยว่าจะสนุกแค่ไหน ไอ้ของ
อืม
สนุกมาก
จบแล้วเหรอ
ผมเลยฮะ
สั้นจัง
บาสบอลที่เขาจะแข่งกันเนี่ย เอาเท่ไปเลยเอาแบบความเท่ไปเลย ปล่อยความตลกมาฝั่งนี้
ใช่ ใช่
พวกเรามอบเสียงหัวเราะ
อยากให้ทุกคนดูแบดกันเยอะๆเพราะว่าบางทีอ่ะสมมติคนที่เหมือนพักผ่อนไม่พอไปดูบอลดูบาสอาจจะตาลายเพราะคนมันเยอะไง
อ่าใช่ใช่
บางทีเวียนหัวแล้วเป็นลมได้นะ
อ่า
แต่พอแบดมี4คนอ่ะมันนึกออกปะ
อ๋อมันโฟกัสง่ายนะ
มาโฟกัส
ใช่
มัน
ง่าย
มันโฟกัสง่ายเพราะฉะนั้นไปดู2อันนั้นอ่ะอาจจะเวียนหัว
ง่าย
เราจะตีกันครบ4
อ่า
คนไหมคะ
อาจจะเป็น3
หายไปในหนึ่งหายไปในหนึ่ง
เดี๋ยวก็ต้องคอยดูอะครับผมยังพูดไม่ได้หรอกไม่ใช่หมอดู
เออ
เราจะอยู่ในสนามสักกี่นาทีคะ เขาแข่งกันกี่นาทีก่อน
เออถ้าปกติก็ประมาณ50
สองเซต
นาทีนะ
50อุ้ย50เลยเหรอ
เอ้ยประมาณ40 40แล้วกัน
50 นาทีต้องระดับโลกตีนะเพราะเขาจะแรลลี่กันเยอะต่อลูกอ่ะ
อ่าสิ ผมว่า30แล้วกัน30
ผมว่า15อ่ะ
<laughs> จริงเหรอไม่เรา
ไม่
ไม่จบเซตหนึ่งทีเนี้ยแพ้สนามหามพี่เตออกมาแล้วที
น้ำ21 ได้ปะ อ๋อ
ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เรากำหนดได้อยู่แล้วไงครับคือเขาตีกันโต้โต้เยอะๆคือเราอยากหยุดเราก็หยุดได้ไงเราก็ตีเสียตรงเราสิถูกไหม
กูแพ้บายเลย
อ๋อ
เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตตัวเองอยู่แล้วเราเหนื่อยเราก็หยุดที่เรา
เราก็โยนให้คู่ไป
แต่มันเราจะ
ให้ลูกมันหยุดที่เรา
เลย
แต่มันจะแพ้ไง
ฉันไม่ได้มีศักดิ์ศรีอะไรค้ำคออยู่แล้วฉันไม่ได้มีอะไรความเป็นนักกีฬาอะไรค้ำคอ
เธอฉันไม่ได้แข่งเพื่อศักดิ์ศรีแต่ฉันแข่งเพื่อคนดูที่เขาซื้อบัตรมา
อ่า
โอ้ย
คุณจะมาตีแบบ
ใช่
เลย โอ้โหตายไหมแล้ว
คุณพูดอย่างเงี้ย แล้วคนซื้อบัตร มาก็ได้ขอโทษเลยขอโทษเขาก่อน
ทุกคนครับพูดก็รู้ว่ามันเป็นการพูดเล่นกันหยอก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 เอิญ แต่เอาจริงพวกเราตั้งใจกันอยู่แล้วแหละ4คนใช่ครับถึงจะมีคือเราถ่ายละครยังไงอาจจะมีโอกาสซ้อมไม่เยอะแต่ว่าเราใจเรามาอยู่แล้วเราอยากจะมาโชว์เนอะ
อ่ะ อืม
โชว์รองเท้าอะนะ
ตอนแรกที่เขาแบ่งทีมเราเป็นอย่างเงี้ยความรู้สึกเราเป็นยังไงบ้าง
ตาย
อ่ะพูดตรงวินาทีแรกคือเอาวินาทีแรกที่รู้ว่าแข่งแบดคืออะไรอ่ะเป็นยังไงตอนแรก
ก็สูสีดี
ไม่เขาบอกว่าอะไรก่อนเดี๋ยวเขาเดินมาบอกหรือเขาไลน์มาบอกอะไร
ไม่ได้บอกอะไรเลยพอมาเห็นก็เห็นโปสเตอร์เลยโปสเตอร์เลยว่าอ้าวเนี่ย เตมาร์คสกายซี
โอ้ ตาย
ของพี่ก็เหมือนกันคือเหมือนแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยคือรู้ตัวทีก็คือเหมือนแบบตอนนั้นถ่ายละครถ่ายเชอรี่เมจิกอยู่แล้วก็มีคนบอกแบบ
เออ
แข่งแบดนะเขาบอกแข่งแบดอะไรอ่ะเขาบอกว่าคู่กับม้าแข่งกับสกายทีงงงงทุกอย่างแบบเกิดขึ้นเร็วมาก
อ่า
อ่ะความคิดแรกได้คู่กับมาร์ครู้สึกยังไง
ผมเก่งที่สุดในตึกอะ
ใช่ไงก็ถึง
อ่า
ต้องยอมต้องให้ต้องให้
จะ คือใจฟูอ่ะเหมือนเราอบขนมปังแล้วเราใส่ผงฟูใจ
เออ
อ่า
มันอย่างนั้นเลยครับ
ไม่ไปคิดไหมคะว่าทำไมถึงเลือกเรามาคู่คน
เขาเป็นการ balance อยู่แล้วไง <laughs> เขาก็ต้อง balance ว่าชีวิตคนเราอ่ะ
เต้เหมือนฝากชีวิตกับมาร์คได้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ครับผมก็ฝึกมาแล้วแหละกับการก้มกันอะไรเงี้ย
อ่า
ก็ฝึก
ระวังปวดหลังเหมือนตอน outing ยังไปนวดกันอยู่เลย
ตอน outing ไปนวดกับสกายคือแบบในขณะที่คนเขาแบบลื่นเริงสังสรรค์กันตอนเช้าเราแบบไปหาที่นวดกัน
อ่า
เขาให้ขาย Starlympic ไป
อ๋อสัตว์
outing อะไรล่ะ
เธอก็ขายสิฉันก็พูดตั้งเยอะแล้วก็ช่วยกันพูดอ่ะซี
อ่ะ
ครับ
ขาย Starlympic หน่อย
ครับก็ฝาก Starlympic ด้วยนะครับเราสามารถไปซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับ
ซื้ออะไรครับ
ซื้อบัตรครับผม
บัตรมีกี่ประเภทครับ
มีหลายประเภทเลยไหนพี่เต้ลอง
อะไรพี่
มีสองประเภทคือเราสามารถเข้ามาดูด้วยตาเนื้อ
อธิบาย อ่า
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 แล้วก็ดูทาง
หรือเป็นตาเนื้อผ่านจอก็ได้
อ่าใช่
ตาทิพย์ตาทิพย์ตาทิพย์
ตา <laughs> ใช่ซึ่งก็คือทั้งหมดสามารถซื้อได้ที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ครับแต่ใจจริงอ่ะอยากให้มาดูด้วยต
ครับผม
ตาเนื้อ
าเนื้อแบบตาเนื้อจริงๆเพราะว่ามันจะแบบนึกออกป่ะโสดทุกอย่างมันจะเหมือนแบบเราได้ยินเสียงลูกแบตของที่
อ่า
ปุ้งปั้ง
มันปุ้งปังอ่ะแล้ว
อ่า
เหมือนแบบ 3D
ก็มี ใช่แล้วมีโชว์เชออะไรแบบเหมือน feel
เยอะมากโชว์เยอะมาก
มีโชว์สุดแสนอลังการ feel เหมือนคุณได้ฟังเพลงที่ตอนอยู่ห้องน้ำมันจะเพราะกว่าอยู่แล้วถูกป่ะมันเหมือนมันจะมีความแบบมันอลังการที่จริงอะเนอะ
อ่า
อืม
เออ
เราจะยืนยันได้เลยว่าเขาบอก production อลังการมากใช่อยากให้ทุกคนมา
ถูกต้อง
23 ธันวาที่ Impact Arena
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ใช่ครับปีไหนครับ
ปีนี้
ปีนี้ใช่ใช่
ครับ
บัตรยังพอมีเหลือเนาะถ้าใครยังอยาก
มีอยู่
บัตรยังพอมีเหลือแต่ว่ามากแบบอีเตียนเตียนแล้วอ่ะ
แต่น้อย แล้ว
เออ
บอกแฟนๆชาวจีนว่ามันอีเตียนเตียนแล้วจริงๆก็
อะไรนะ
เหลือน้อยแล้วเหลือน้อย
อ๋อ
ใช่
แล้วโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย
เหลือนิดเดียวแล้วก็อยากให้มาดูเพราะว่าอันนี้เป็นครั้งแรกด้วยที่ GMMTV จัดแบบเป็นการแข่งกีฬาแบบใหญ่
อ่า
ใช
ขนาดนี้
ใช่
จัดที่
แต่ไม่รู้ว่าปี
่
Impact
หน้าจะมีหรือเปล่าอยากให้มาดูปีนี้ก่อน
<laughs>
ใช่
ถูกไหมเอ้า
ใช่เพราะเราไม่รู้เนื้อออกปะ
ว่าพี่เตจะอยู่แข่งถึงปีหน้าหรือเปล่าถ้าพี่เตจะเล่นอีก
โอ้ย
อยู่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 
อ่ะก็ถ้าเธอเจ็บไปถูกไหม
ฉันไม่เจ็บหรอกเพราะฉันมีคู่ดี
อ่า
อ่า รอดูเลยรอดู
หวังแชมป์เอาจริงอะพูดต่อให้เล่นอย่างเงี้ยแต่พอลงสนามจริงๆอะคนทุกคนเอาจริงทั้งนั้นแหละ
ใช่
โอ GMMTV อะบ้าเอาชนะกันทั้งนั้น
ใช่
ดูไอ้กีฬาบอลเนี่ยใช่ไหมเห็นเล่นโอ้โหจริงจัง
เออเห็นเขาบอกว่าบอล
โอ้โห
มาก
เจอเจมินาย
ข้อเท้าพลิก
ขาเจ็บเลยดิใช่ป่ะ
เอ็นอักเสบ
โอ้
ก็เลยต้องยกเลิกการแข่งนี้ไปก่อนเหรอ
เหมือน ยัง
ยัง
มีการแข่งอยู่
มียังมียังมี
เอายังมีการ
หาย
ยังมียัง
แข่งอยู่
แล้วเจมีไนน์ก็หาย
หายแล้ว
ยังมีอยู่ยังมีอยู่
แล้วด้วย
คือเราถือคตินะครับเต็มที่เพราะว่าแพ้เป็นพระถ้าเราแพ้แต่ถ้าแพ้จะเป็นมารก็คือเมื่อเราชนะ
ชนะ
ก็คือขึ้นอยู่ว่าเราแพ้หรือชนะเราจะดูกันอีกทีหนึ่ง
อ่า
ใช่
ก่อนลงสนามเราต้องมีไปบนไปทำอะไรกันไหมก่อน
มูไหม
มูไหม
ไม่หรอกครับ
ถ้าผมไม่นะผมเชื่อใน
บอกเอาโควต้าไปมูเรื่องอื่นดีกว่า <laughs> มันไม่ได้มี big prize อะไรเราแข่งกันเพื่อความสามัคคีแล้วเพื่อความสนุกสนานของผู้ชมแล้วก็เต็มที่ในแบบของเราอะไรเงี้ย
ใช่
อืม
ใช่เอาไปมูเรื่องงานดีกว่า
อยากให้แบบว่าฝากความเชื่อมั่นไงคุณฝากความเชื่อมั่นกับ buddy คุณยังไงกันบ้าง
ฝากอยู่แล้วครับไม่ต้องบอกให้ฝากฝากอยู่แล้ว
ที่พูดไปยังมีความเชื่อมั่นกันอยู่อีก ก็แสดงให้เห็นแล้วว่ายังไม่มีตอนเนี้ย
คนที่เขาอยู่ทีมเราก็จะได้รู้สึกว่าเชื่อมั่นว่าทีมเนี้ยสมควรแก่การเชียร์
แต่ผมไม่อยากให้เชียร์ทีมผมนะผมอยากเป็นม้ามืดที่แบบมวยรองอ่ะมันไม่อยากเป็นมวยต่ออ่ะมวยรองคนจะเชียร์มันกว่า
ใช่ ก็คือถ้าเหมือน F4 ก็อยากเป็นตัวพระรองอ่ะอยาก
จ้า
เป็นวินเมย์อ่ะนึกออกปะให้คนแบบเอาใจช่วยอ่ะ
ให้คนลุ้นให้คนลุ้น
เอาใจช่วย
อยากเป็นอย่างนั้นมากกว่าใช่ครับ อะไรครับ
อ้าวตายแล้ว เอาไงอ่ะ
ตอนนี้หลัง <laughs> ห่วงหลังก่อนไม่ห่วงอกหรอก
หลังก็หักหลังก็หักเหมือนกัน
อกอะหักได้แต่ขอหลังอย่าหักก็พอ
ทีมสีขาวล่ะคะคุณเชื่อมั่นอะไรกันไหม
อะไรนะครับ
เชื่อมั่นอะไร
คุณเชื่อมั่นอะไรในความไหว
ไม่ฉันเตรียมมาเพื่อ
ไม่เลยเธอจะใส่คนละข้าง
แค่เห็นสองคนนี้วันแรกตีกันก็สบายแล้วฮะ
เราไม่ค่อยตีกันไงเราไม่ค่อยตีกัน
จบละ เออ
ใครจะไปรู้ครับมันอาจจะเหมือนมิสเตอร์มิสสมิธก็ได้คือเป็นแบบเหมือนบอกว่าถึงจะทะเลาะกันแต่จริงๆเป็นนักฆ่าทั้งคู่แข็งแกร่งทั้งคู่
โอ้โห
หรือจริงๆที่ผ่านมาที่ทะเลาะกันนี่คุณ acting หรือเปล่ามันเป็นการแสดงเพื่อตบตาพวกผมหรือเปล่า
ไม่ทะเลาะจริงๆแต่ว่ามีการปรับความเข้าใจกันเรื่อยๆอันนี้คือเหมือนแบบเราเป็นคู่รักที่สมมติว่าถ้าไม่ทะเลาะจะรู้ไหมว่ารักกัน
ใช่
เราจะปรับกันจูนกันจนติด
ซึ่งตอนนี้รู้ไหมก็ยังอ่ะ
ก็อยากก็แต่ใกล้แล้วแต่ใกล้แล้ว
ก็ยังไม่แต่ใกล้แล้วใกล้แล้ว
มาแข่งต้องรู้แล้วล่ะ แล้วพี่เจถนัดมือซ้ายด้วยเพิ่งรู้มา
เออว่า
ไม่เขาตีสองมือไม่ใช่หรอ
อะไรนะครับ
ตีสองมือไม่ใช่หรอ
หมายถึงพร้อมๆกันหรือว่าที่
ไม่ทีละมือเปลี่ยนสามมือเพราะผมเคยเห็นตีอ่ะ
ตีได้เหรอตีได้สองมือเหรอ
ผมเคยเห็น
ก็ประมาณนั้นนะครับ
แล้วถนัดมือไหน
กะจะเก็บเป็นไม้ตายไว้ในนานๆสักหน่อย
อ๋อเหรอ โอ้ยโทษโทษเอาปล่อยไปเลยเหรอโอ้โทษโทษโทษ
โอ้ตายแล้ว
แล้วคุณถนัดมือไหนจริงๆ
โทษโทษ
ไม่
แล้วอ่ะ
actually ถนัดมือซ้ายครับ
อ่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอสุดท้ายขอฝากให้ขิงกันหน่อยละกัน
อ่ะ
นี่ยังไม่ได้ขิงเหรอครับเมื่อกี้ ให้สกาย
เต็มที่แล้วนะ
สกาย
ขิงเลยอีกอ่ะ
สกายมีอะไรจะบอกไหมครับ
ไม่มีครับชนะอยู่แล้วแหละ
โอ้
อาซีครับ
ครับ ผมว่ามันมั่นใจเกินร้อยอะพี่ยังไงก็ได้อยู่แล้วอืม
นี่เขายังปวดหลังอยู่เลย
ไม่วอร์มยืดยืด
อ๋อวอร์ม
ไปนวดไหมไปนวดก่อนไหม
เอาเดี๋ยว เสร็จแล้วค่อยไป
อ่ะคุณเขียนไปเลย
ก็ เต็มที่แหละครับผมก็เชื่อมั่นในทั้งคนที่เชียร์พวกเราเชื่อมั่นใน
ฝีมือตัวเอง
partner ของเรา เชื่อมั่นในไม้เราเอ็นเรา หน้าผมเราก็เดี๋ยวไปดูของจริงกันอีกทีครับแล้วก็เชื่อมั่นในรองเท้าประสิทธิภาพสูงครับ
อ่า
Blade FF ของ ASICS
นี่อันนี้คือ tie-in
ครับก็จะตั้งใจเต็มที่อ่ะยังไงก็เอาสนุกอะครับ
tie-in เลย
อ่า ครับผมก็ ตอนเจอซีกับสกายผมรู้สึกว่าจะตื่นเต้นกว่านี้จริงๆมันแค่รู้สึกว่าเห็นส่วนลดในอาหารยังตื่นเต้นกว่าเลย
ให้สู้ได้นะ
เห็นส่วนลดของอาหารยังตื่นเต้นกว่าเลย ไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น
ไอ้มาเลย
รอดูรอดูรอดูเลย
ขอบคุณครับ
โอ้ยครับ
ครับ